ร้านคั่วกลิ้งร้านนี้นะคะ เกิดจากคำดูถูกที่หลาย ๆ คนต่างครหาว่าเป็นร้านอาหารใต้ที่รสชาติจืดชืด ไม่เผ็ดร้อนตามแบบฉบับของคนใต้
เขาเลยใช้คำดูถูกเป็นแรงฮึด แล้วก็ตระเวนชิมร้านอาหารใต้ทั่วกรุงเทพมานานกว่า สอง ปี จนในที่สุดเขาก็ได้รสชาติอาหารใต้ในแบบฉบับของเขาค่ะ
ด้วยแรงฮึดในวันนั้นนะคะ ผลักดันให้คุณหญิงคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดทำอาหารใต้ในเมนูคั่วกลิ้งของสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ถึง สอง ปีซ้อน จากพริกแกงรสจืดชืด คุณหญิงได้ปรับเปลี่ยนมาใช้พริกถึง สอง ชนิด แถมยังใช้ทั้งพริกแบบสดและแบบแห้ง ตัวแรกคือพริกจินดาแห้ง เผ็ดปานกลาง ช่วยเพิ่มสีสันให้พริกแกงน่าทานมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวที่สองพริกกะเหรี่ยงสดมีความเผ็ดจัด ให้กลิ่นหอมขึ้นจมูก นำมาตำกับเครื่องสมุนไพรแน่นๆ บอกเลยว่าความเผ็ดร้อนแรงนี้ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน
แล้วเขาก็ไปรู้มาว่าอีกเทคนิคความอร่อยอยู่ที่การเลือกใช้เนื้อหมู คุณหญิงจึงเลือกใช้เนื้อหมูที่แตกต่างจากสองร้านที่ผ่านมา เขาใช้หมูชิ้นถึงสองส่วน ทั้งสันใน เป็นส่วนที่ให้ความนุ่มที่สุด และส่วนหัวไหล่ที่มีความแน่น มันแทรกเล็กน้อย เพื่อให้คั่วกลิ้งของเขาไม่แห้งจนเกินไป เวลาทานจะได้รับทั้งความนุ่มและความหนึบ ที่ผัดผสมผสานกับความเผ็ดร้อนถึงเครื่องได้อย่างลงตัว
ร้านครัวคุณหญิงสุดยอดอาหารปักษ์ใต้ จังหวัดนนทบุรี การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.